ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ ตรงนี้อยู่ที่ริมน้ำอูนะครับตอนนี้เป็น ที่พักนะครับ วิวดีครับวิวดีนะฮะ ที่นี่เมืองลาวเดี๋ยวนี้มีสินค้าจีนมาขายเยอะนะครับผมก็ไปเจออันนึง ก็มารีวิวฝากไว้กันนะครับก็เป็นอาหารจีน นะครับ อันนี้ ตัวจีนเนี่ยไม่ต้องสนใจมากนะครับ ให้ดูรู้ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้นะครับแปลว่าหนิวนะครับ หนิวแปลว่าวัวนะครับในภาษาจีนนะฮะหนิว อันนี้เป็นเนื้อนะครับบอกว่าหนิวโร่ก็คือเนื้อวัว เมี่ยนนะครับตัวนี้เมี่ยนแปลว่าบะหมี่ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าคนเดินทางเนี่ย ตัวจีนรู้แค่เนี้ย หนิวโร่เมี่ยนนะครับ หนิวนะครับตัวนี้อ่านว่าหนิวนะครับโร่บางสำนักก็จะอ่านโยอันนั้นก็ จำไว้ว่าโร่หรือโย่แล้วกันนะ เราคนเดินทางเราก็ไม่ไปยุ่งกับข้อถกเถียงอะไร นี้เมี่ยนแปลว่าบะหมี่นะฮะ ฉะนั้นถ้าดูข้างกระป๋องเนี่ยเราเจอ คำนี้เนี่ยข้อมูลที่เรารู้ก็คือ หนิว นะครับเนื้อวัวใครที่ไม่ทานเนื้อวัวก็จะได้รู้ว่านี่คือบะหมี่กระป๋องที่เป็นรสเนื้อวัวนะจะได้ไม่ต้อง มา แบบมางงหรือไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ดังของเมืองจีนนะครับ นะฮะตัวอื่นไม่ต้องสนใจครับหนิวเห็นมันคล้ายๆเขาวัวอยู่นะฮะเนี่ยครับตัวนี้หนิวตัวนี้โร่นะครับเนื้อวัวสองคำตัวนี้แปลว่าเนื้อวัว อันนี้แปลว่าบะหมี่นะครับ เจอที่ตรงไหนก็ เนี่ยครับเนื้อวัว นะฮะ ก็เป็นเทคนิคไว้สำหรับเราเดินทางนะครับดูว่าตัวไหนเป็นเนื้อวัวเราจะได้ไม่กินพลาดนะครับนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ